นี่ ไซส์งามๆ พี่น้องเอ้ย อ้วนปักพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย ตีสามสี่ไม้รออยู่นี่ โอ้ ติดจนได้ เอา เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง เอา นี่แหละพี่น้อง แต้มแรกของเฮาเลยเนี่ย มื้อนี้ สามสี่มื้อแล้วละวะ แต้มนี้ก็พอโอเคดอก อันนี้เหยื่อคลาสสิกพี่น้อง เหยื่อคลาสสิกพี่น้องเอ้ย เหยื่อคลาสสิกพี่น้อง กับไดว่าครับ สุดยอด สุดยอดพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็สิเก็บปลาจักเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย ไซส์งามๆ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาใส่อีกจักสามสี่ไม้ รู้สึกว่าสิมีตัวอีกอยู่ มันวนอยู่พี่น้อง นี่ เทิงย้านมันหลุด บ่ได้ถ่ายพี่น้อง บ่ได้ตั้งกล้องไว้ ไซส์งามๆ พี่น้องนี่ แจ๋วๆๆ พี่น้อง บ่ได้เอาขาตั้งกล้องลงมานำพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้นั่นเอา เดี๋ยวปลดปลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอา คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม อีกแต้มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ แต้มสองพี่น้อง ไซส์สวยกันพี่น้อง เดี๋ยวมันมีอีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันมีอยู่ มันแล่นสาบใส่อยู่พี่น้อง เออ นี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้สองแต้ม สองแต้มแล้วนี่ เดี๋ยวก็สิเอาอีกจัก ตีจักชั่วโมงหนึ่งซะก่อนพี่น้อง เพราะว่าเห็นมันสวบ แล่นสวบสองสามตัวอยู่พี่น้อง เอา คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งเด้อ กับบรรยากาศงามๆ นี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้านี่ ข้าวเขียวๆ อยู่นำหนองนี่ มีหมายนี่มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง สุดยอดขนาด เอา คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม มาอีกแล้วครับผม ไซส์กำลังงามๆ เลยพี่น้อง อ้วนๆ นี่เลยพี่น้อง เอาไปต้ม ต้มใส่แบบใบมะขามเนาะพี่น้องเนาะ ซดน้ำร้อนๆ ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอดกับหมายนี่พี่น้องเอ้ย เอา ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง เราได้มาสามแต้มแล้วครับมื้อนี้ แต่ว่าปลามันก็แล่นโสบแล่นสาบอีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิลองอีกจักนิดนึงเอาพี่น้อง เอา เดี๋ยวเราเก็บปลาก่อนครับผม ช่อนป๊อก ช่อนป๊อกพี่น้อง โอ้ กับบรรยากาศสวยๆ พี่น้อง ช่อนป๊อก เอา ป๊อกป๊อกป๊อก เก็บแต้มไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แพตากแดดพี่น้อง ก็แพตากแดด คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม พี่น้อง เกือบเอาขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย ว้า ไซโลมาแล้วพี่น้อง ปะโถ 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 ดันขึ้นมา มันสวะมันหลายพี่น้องเอ้ย ดันขึ้นมาเกือบเอาขึ้นมาบ่ได้พี่น้อง ดีนะมันเอาเข้าเต็มปากเลยพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง ไซส์สวยๆ เลยพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย ไซส์สวยพี่น้อง อ่ะ ว้า เกือบมันเอาขึ้นมาบ่ได้พี่น้อง นี่ กับไดว่าน้อยนี่พี่น้องเอ้ย ไซส์โล ไซส์โล โอ้ งัดเอาจนได้พี่น้อง มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย คือสิเอาออกบ่ได้ ย่านได้เอาเมือไปเอาออกอยู่เฮือนพุ้นละพี่น้อง มันเข้าเต็มปากเลยพี่น้องเอ้ย ย่านได้ไปเอาคีมดึงออกอยู่ เอา เดี๋ยวผมสิเมือไปเอาคีมดึงออกพุ้นละพี่น้อง เดี๋ยวจั่งค่อยสิลงมาใหม่เอาครับผม เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องเอ้ย ไป เฮ้ย เกือบเอาขึ้นบ่ได้พี่น้อง งามงามงามพี่น้อง ไซส์นี่สุดยอด เฮาก็มาอีกแต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง ไซส์งามนี่แหละนี่พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เนี่ยเอาขึ้นไปเก็บไว้ก่อนละรอบหนึ่ง มันเอาออกบ่ได้ ผมได้เอาขึ้นไปเอาคีมเอานั่นดันออกพี่น้อง นี่เฮาก็มาอีกละแต้มหนึ่ง เอาคอยเก็บไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม เฮาก็มาอีกแต้มแล้วพี่น้อง ช่อนป๊อก ช่อนป๊อกพี่น้อง แดดเดียวเลยพี่น้อง รุ่นนี้พอดี เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย หมายสุดยอดเลยพี่น้อง นี่ เอา เฮาก็ได้มาอีกแล้วตัวหนึ่ง ช่อนป๊อกพี่น้อง เอา ขอเก็บปลาก่อนเด้อพี่น้อง เอา คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม เฮาก็มาอีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ไซส์สวยเลยพี่น้อง ไซส์งามๆนี่พี่น้อง นี่ มื้อนี้ทรงสิหมานอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ นี่ ไซส์งามๆเลยพี่น้อง กับไดวาน้อย โอ้ ไซส์งาม ไซส์งาม พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องมื้อนี้ เอา เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปลดปลาก่อนครับผม น้องเอ้ย นี่ละ มื้อนี้เฮาไปนี่ก็ได้ประมาณเกือบ 2 โลแล้วพี่น้อง นี่ละ ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
บอกเพิ่นเลยมาหาอยู่หากินตัว
นี่ละพี่น้อง สอง สี่ หก แปด ได้แปดตัวรวมกับปลาค่อใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ นี่ละ ตัวนี้ก็สิประมาณโลหนึ่งเอา เดี๋ยวเราค่อยติดตามอีก ว่าสิต้มปลาค่อน้อยจักโตสองโต พอได้ซดน้ำมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนกางเกงกัน สิคั่วปลาต้มจักหน่อยพี่น้องเอ้ย พอได้กิน ซดน้ำมันฮ้อน ใส่ผักอีตู่ ใบบักขามอ่อนส้มๆ เอา บ่มีใบบักขามอ่อนก็ใส่บักขามเปียกเลยพี่น้อง เอา คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮาไปซีเบ็ดปลาค่อขึ้นมาแล้วก็สิมาต้มปลาไหลได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ทีแรกว่าสิต้มปลาค่อละ บัดนี้ปลาไหลมันเหลืออยู่ตัวหนึ่ง ย้านมันตาย มันหลายมื้อแล้วมันก็เลยสิบ่แซ่บพี่น้อง ก็เลยสิต้มกินมื้อนี้ละ ปลาค่อเอาไว้ต้มทีหลังบัดนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิต้มปลาไหลซะก่อนพี่น้อง นี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ต้มใส่ใบบักขามอ่อน ใบกะเพราจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ตะไคร้เป็นตาแซ่บ ส้มๆ ซดน้ำร้อนๆพี่น้อง เฮาก็กำลังสิค้างหม้อพี่น้องเอ้ย ค้างหม้อไว้ให้น้ำเดือดๆลง น้ำเดือดๆจักหน่อยซะก่อน ค่อยสิเอาปลาไหลลงพี่น้อง นี่แหละ ใส่บักขามนำพี่น้อง เทิงบักขาม เทิงใบบักขามอ่อนพี่น้องเอ้ย มันค่อยแซ่บ มันสิรสชาติส้มกลมกล่อมดี เอา ค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ เริ่มจะได้ที่แล้วพี่น้อง รู้สึกว่าสิเปื่อยคักแล้วล่ะพี่น้อง อ้าปากสะวะละมันพุ้นน่ะ น่าสิเปื่อยขนาดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้ตักแล้ว หรือว่าเอาไว้อีกจักหน่อยให้มันแตกๆ จักหน่อยบ่พี่น้อง มันค่อยกินแซ่บปลาไหลนะ ปลาไหลมันต้องต้มไปเปื่อยๆ ผุๆ ออก ให้เนื้อมันหลุดออกจากก้างหมดแล้วพี่น้อง มันค่อยแซ่บนะ ตักขึ้นมาให้มันหลุดออก ยุ่ยออกจากกัน กินผุๆ เพราะว่าเนื้อปลาไหลมันแน่นอยู่แล้วพี่น้อง แน่นแซ่บขนาดนี้เนื้อปลาไหลนี่ น้ำเดือดๆ วับๆๆๆ พี่น้อง เอา เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนะ พี่น้องมันเป็นตาแซ่บบ่ เป็นตากินบ่ มื้อหน้ามากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ตักแล้วยังค่อยไปนั่งกินพร้อมกันพี่น้องเฮานะ เฮ้ย เอาน้ำล้างคอจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ คืออีคักขนาดนี้เนี่ยพี่น้อง ส้มๆ แซ่บๆ ซดน้ำร้อนๆ กินแล้วก็นอนพักผ่อน มื้อแลงจั่งค่อยออกไปซิดอีกรอบหนึ่งพี่น้องนี่ คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ เฮาจะได้เอาพริกผงใส่จักหน่อยพี่น้อง พริกผงใส่ บ่น้อยแล้วพี่น้อง หลายเติบแล้ว บ่ได้เอาพริกสดใส่ ใส่พริกผงเลยพี่น้อง เผ็ด ส้มๆ โอ้โห จะกินบ่พี่น้องเอ้ย ซิม ซิมพี่น้อง ซิม ซิม สุดยอด สุดยอดพี่น้อง เอา ค่อยไปกินนำกันครับผม กินนำกันพี่น้อง มาเด้อเฮา ได้เวลากินแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ผมจะเอากรรไกรตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นกันพี่น้อง ค่อยตักกินง่ายพี่น้อง ผมมักตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้พี่น้องเอ้ย ค่อยได้อันละคำ อันละคำพี่น้อง เดี๋ยว ตัดให้เบิดก่อนพี่น้องเอ้ย ว่ากันเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย คักขนาด นี่พี่น้อง โอ้ ให้พี่น้องเบิ่งเลยนะ โอ้ บ่เห็นพี่น้องเอ้ย นี่ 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 มา บ่เห็นก็บ่เพียงดอกเนาะพี่น้องเนาะ ลองซดน้ำจักบาดก่อนนะพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ ส้มๆ ส้มๆ เผ็ดๆ ฮ้อนๆ อุ่นๆ พี่น้อง อุ่นๆ โอ้ย โอ้ นี่พี่น้อง ตอนแซ่บๆ ตอนพอดีคำพี่น้องนี่ เนื้อผุขนาดพี่น้อง แซ่บๆ โอ้ ตำข้าวคำก่อน โอ้ ข้าวเย็นตัวนี้ไหมพี่น้อง เอาติ๊บข้าวมาติ๊บๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ข้าวก็เย็นพี่น้อง พอดีละ กินข้าวเย็นนี่ละค่อยแซ่บ เย็นไงพี่น้อง โอ้ น้องเอ้ย เอาอีกตอนซะก่อนพี่น้อง คักขนาดพี่น้องครับ เอาไว้ข้างหน้า คักๆ พี่น้อง ส่วนใบกะเพราหน่อยก็นะ บ่มีแต่สมุนไพรพี่น้องเอ้ย แถวนี้เขาเจ้าบ่ปลูกกัน อยู่ในหมู่บ้านนี่เขาเจ้าบ่ปลูกกันพี่น้อง ดีอยู่ ห่างไกล บ่มียาเสพติดเด้พี่น้อง มีก็ส่วนน้อยดอกพี่น้อง แต่คันมีสมุนไพรใส่คือสิดีพี่น้องเอ้ย คือสิแซ่บ ใส่ใบกะเพราแทนพี่น้อง แซ่บคือกันละ แซ่บแซ่บพี่น้อง เอาน้ำรองคอจักหน่อยพี่น้อง สมัคร โอ้ คักคักพี่น้อง มา เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ดีพอดี โตพอดีพอดีเลยพี่น้อง ก็บ่ถึงว่านั่นก็ถือว่าใหญ่ละ ในบ้านนี่เลย ส่ำนี้ถือว่าใหญ่ละพี่น้อง มันหายากพี่น้องปลาไหลเนาะ แต่อันนี้มันไปเข้าตรงพี่น้อง เข้าตรง ลุงหวันได้มา ลุงหวันได้เอามาให้สองตัว เพิ่นได้มาสี่ตัว เพิ่นเอาไปให้ไทบ้านคำเต่าสองตัวพี่น้อง เพิ่นเลยมาให้ผมสองตัว ต้มไปแล้วตัวหนึ่ง นี่ก็ตัวที่สองพี่น้อง ก็เลยเอามาต้มกินเลย เนื้อผุขนาดพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง นี่วะพี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย บ่ได้คั่วเลยเด้นี่พี่น้อง บีขมขนาด โอ้ย คักๆๆ พี่น้องเอ้ย เอ้ย แซ่บๆ เอาหัวมันพี่น้อง หัวมัน โอ้ย เนื้อปลาไหลก็สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บที่สุด ปลาอันใดก็บ่ท่อปลาไหลพี่น้อง เนื้อมันแน่น แน่นบ่เปื่อยแบบยุ่ยนั่นเลยพี่น้อง แน่นอัดแน่นเป็นแบบยำหนึ่ง ปุ๊ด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  แซ่บกว่าเนื้อปลาโดอีกพี่น้องเอ้ย มัน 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 พี่น้อง บ่ได้คั่วเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาขังไว้หลายมื้อพี่น้อง ขังไว้ประมาณ 4-5 มื้อพุ้นละ ลุงหวันเอามาให้นะ ขังไว้ซะก่อน คร้านบ่อยากคั่ว คั่วมันสิบ่แซ่บพี่น้อง บ่มักคั่ว กินเป็นโต ต้มลงเป็นโตเลยพี่น้อง โอ้ เอาน้ำเล็กหน่อยบ่พี่น้องเอ้ย คือสิพอเนาะน้ำเนาะ เอาเนื้อ เอาเนื้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปั้นเข้าไปนะพี่น้อง คักๆ พี่น้อง แซ่บ แต่กี้ผมก็บ่ค่อยกินได้ปลาไหลนะ มาอยู่บ้านนี่ละกินพี่น้อง เริ่มกิน เพราะเฮาสิหิบ่ได้เด้บัดนี้ อาหารพี่น้อง ต้องกินพี่น้องเอ้ย หาหยังได้ต้องกินอันนั้นบัดนี้พี่น้อง แซ่บเนาะ ทีแรกก็บ่กิน โอ้ พอกินแล้วติดใจเลยพี่น้องบัดนี้ นี่พี่น้อง ทั้งเนื้อทั้งไส้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ เสียใส่เสื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ดูดฮอดนิ้วบัดนี้พี่น้อง แซ่บหลาย โอ้ย ตอนสุดท้ายเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย หางบัดนี้พี่น้อง ตอนสุดท้ายแล้ว โอ้ แซ่บ ดูดฮอดนิ้ว โอ้ ติดเข้าตา โอ้ พี่น้อง โอ้ย โอ้ย เบิดแล้วเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย โอ้ย สู้พี่น้อง โอ้ แซ่บๆ พี่น้อง โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิมาปิดด้วยการที่มาเบิ่งช่างเพิ่นมาเฮ็ดโรงรถให้ครับ ให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดโรงรถให้พ่อพี่น้องเอ้ย เอา ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาให้กำลังใจลุงวันตาแอดพี่น้อง มาให้กำลังใจลุงวันตาแอด หนุ่มดงกุ้มน้องแฟงเนาะครับพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ